น้อง
พี่เลีย ชู
จุบ
บอกแล้วว่าช่วงนี้ <coughs> เพลง T-pop
ออกมาถี่มาก
ที่รัวๆเราตามดูกัน วันนี้ก็มี เพลงมา ให้ฟังใหม่
อ่ะ
เป็นเพลงจากค่าย GMMTV นี่
MM TV
อ่ะ เป็นเพลงของคู่ อันนี้เป็นเพลงคู่ด้วย
เป็นเพลงคู่ใช่ไหม
ใช่ เห็นจากปกเราแล้วก็คือเพลงของ
ปอนภู
ปอนกับ phuwin มีเพลงคู่ออกมาอีกแล้ว
วิน อุ้ยชื่อเพลง You Are My
ชื่อเพลงแบบ
จักรวาลดาว
หวานมากเอ้ยเธอบอกว่า เธอน่ะรู้จักปอนอยู่แล้วใช่ไหมรู้จัก
อืม
phuwin อยู่แล้วด้วยสิเพราะว่าเราก็ฟังเพลง phuwin ไปแล้ว
ฟังไปแล้ว
ปอนเราฟังเพลง แยกของคู่ไปแล้วแต่ว่าสองคนนี้เขาเป็น partner กันนะ
อืม
ใช่ไหมจำได้ปะเออเออใช่เนอะ
ใช่จำได้ ดูไปแล้วไงรอบนี้ เราเคยดูเพลงเดียวไปแล้วไง
ใช่หมายถึง เออพี่เคยบอกเธอไปแล้วนี่ว่าเขาเป็น
บอกไปแล้วใช่
เป็น partner กันดีตอนนี้เรามาดูเพลงเขาที่เขาร้องคู่กัน ชื่อเพลงว่าดาวของฉัน You're my star
ดาว You Are My Star
เขินอะรู้เลยว่าจะต้องหวานมากแน่
เพลงที่ปรับยาวใช่ละ 4 นาที
Love I love T-pop I love my ว้าว
เปิดมาก็จักรวาล
GMMTV เพลงประกอบซีรีส์เปล่าเพราะว่าเขากำลังจะมีซีรีส์ออกคู่กัน
Wondering Where is the Star
อุ้ยคนละโลก
อาจจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ว้าย
แผนที่ดวงดาว
ดาราศาสตร์ ดาวอะไรอะลูก เฮ้ย phuwin
Search for Love
ท่านปอด อ่านอะไรอ่ะ
อืมกำลังสว่างไง
พี่จะดูฝั่งไหนก่อนดีอะ
ส่องไปเห็นกันปะ อาจจะอยู่กันคนละดาวหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้มีเพลงหวานอะ <laughs> อุ้ย
นั่นสิ
แต่เขาไม่เจอกันเลย
You
นะ
are my star You my star
เฮ้ยชอบ เขาจะเจอกันไหมอ่ะ
คงจะเป็นแค่เธอแค่เธอเท่านั้นเอง มันไม่เคยมีใครมีใครมาคว้าใจเพราะฉันจะยกให้เธอคนเดียว
อยู่
เพราะเธอคือที่หนึ่งไง เสียงหัวใจของฉันมันเรียกร้องหาแค่เธอ
Star
ก็เพราะว่าเธอ
หมวกนักบินอวกาศ
ฉันเลยยกให้เธอเป็นดาวดวงนั้นให้เธอเป็นดาวบนฟ้า ที่ฉันจะไม่ละสายตาคือดาวบนฟ้า ที่พาให้ใจฉันนั้นไม่อ่อนล้า You are my star You are the light
แต่อีกในหนึ่งก็จับต้องไม่ได้นะเป็นดาวบนฟ้าเออ
เป็นดาว
มันดูแบบ
You're my star ชอบท่อนไหนวะ
โอ้ยแต่เขายังแบบในเนื้อเรื่องเขายังไม่เจอกันเลยอ่ะ
อยู่กันคนละดาวอะ
เออ โอ้
เนี่ยเจอละ
ทะลุแบบรูหนอนอะออกมาในโลกเดียวกันละ โอ้
อุ้ย
เธอเป็นดาวบนฟ้า ที่ฉันจะไม่ละสายตา คือดาวบนฟ้า ที่พาให้ใจฉันนั้นไม่อ่อนล้า You are my star You are the light in every night สัญญาเธอคือดาวดวงเดียวของฉัน
มันคือหมวกกันน็อกนี่
น่ารักอ่ะ
ฮะ อุ้ย ชอบท่อนไหนเนี่ยท่อนหก เพลงมันน่ารักอ่ะ อุ้ยอุ้ย สตาร์ พีพีปอนด์phuwin นะ
ใช่เพลงน่ารักมากเอ้ย เขามีเพลงประกอบ เออเขามีน่าจะเป็น
เพลงประกอบซีรีส์เหรอ
ไม่รู้
ไม่น่าใช่
ซีรีส์ยังไม่ออกเลย
หรือว่าไม่น่าใช่
<laughs> ซีรีส์ยังไม่ออกเลย
เป็นเพลงคู่เลย
นี่เป็นเพลงคู่เพลงคู่ไง เกิดอยากจะแบบมีเพลงคู่ขึ้นมาให้แบบ
อืม
แฟนคลับแบบอ้ายหล่อมากไอ้บ้าเอ้ย ขอช็อตน้องลืมตาได้ปะเมื่อกี้ช็อต
อืม
phuwin ลืมตาลูก นี่ นี่ยิ้มเราเนี่ยเมื่อกี้ หยุดหยุดหยุดพอ สวย perfect มากแต่อีกในหนึ่งคือเขาแบบ
มันเป็นเหมือนความจับต้องไม่ได้นะดาวเหรอ
แบบว่าเขาเป็นดาวของในใจคือแบบเป็นดาวของฉันอะ แต่ก็เราอิง MV เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกัน แต่
ถ้ารู้มาเจอกันได้
เป็นรูหนอนอะเห็นไหมเป็น
นะ
feel เหมือนรูหนอนนะคือแบบอยู่คนละดาวอะปะอยู่คนละ
เออ
ดาวคนละดวงเพราะว่าส่อง
ในจักจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะ
เพราะว่าเนื้อเรื่องคือแบบ
ส่องไปเจอดู
คือเขาไม่เจอกันเลยตั้งครึ่งเพลงคือแบบว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้แบบมี ชี้ ดาวดวงนั้นแล้วเขาแบบส่องส่อง
มีวงแผ่นที่ดาวอะไรเลย
ส่องแบบดูแบบดาวดวงต่างๆ แล้วก็ ฉากก็ไม่เคยเจอกันเลยอ่ะ
อืม
อาจจะแบบส่องเจอกันแบบว่าเป็น <laughs> มนุษย์
มัน
มนุษย์ ดาวคนละดวงที่ส่องแบบ กล้องดูดาวมาเจอกันแล้วก็ชอบกัน
ส่อง
<laughs> เป็นรักทางไกล
แล้วก็ทะลุรูหนอนมาเจอกัน
ดาวทีนี้ก็แบบผ่านรูหนอนนะ
เป็นรักทางไกลที่ไกลมากเลย
ไกลมากแบบทะลุแบบว่าข้ามดาวกันเลยข้ามจักรวาลข้ามแบบอยู่ในจักรวาลเดียวกันแต่ข้ามดวงดาวกันไปเลย
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าชอบเพลงอ่ะชอบท่อนอ่ะ
หนูชอบท่อนฮุก
โอ้แล้วสองคนนี้การันตีอยู่แล้วแบบ อืม รอเลยเขาสองคนเขายังมีกำลังแบบมีซีรีส์ด้วยกัน ชื่อเรื่องว่า มีสติหน่อยคุณธี อืม พี่ก็รอดูซีรีส์เขาอยู่
รอดูนะ
อืม แล้วมีเพลงออกมาให้หายคิดถึงก่อน on ได้เลยนะซีรีส์ on ได้เลยจริงๆชอบฉาก
ทุกคนดู
ภาพสวยภาพอะสวยมากชอบ แล้วปอน ปอนหล่อมาก เยกูวินก็สวยมาก เยกูวินก็หล่อมาก
ไม่เจอเลย อ่ะ
เป็นคู่ที่ เฮ้ยรอซีรีส์ on เลยอ่ะน่ารักเนอะเพลงก็น่ารักเพลงแบบชิลๆเลยอะฟังสบายๆได้เลยอะเพลงแบบ
น่ารัก เพลง ส่งให้ผู้หญิง
ทำไมต้องส่งให้ผู้หญิงส่งให้คนที่ชอบเออ
อ่ะ ชอบ
เออเธอจะส่งให้ผู้หญิงเรื่องของเธอไม่ใช่ ก็แล้วก็ได้
ท่อนฮุกไงท่อนฮุกไง
ก็ได้ฉันจะส่งให้คนที่ชอบ เดี๋ยวจะส่งให้ปอนกับภูวิน
โอ้พี่จันพี่ส่งให้หลายคนเลยนะ
พี่จะส่งให้นักร้องทุกคน ที่พี่ชอบหรือส่งให้เจโน่มั่ง
พี่จะส่งให้ NCT พี่ทั้งวง
พี่จะส่งให้ NCT ทั้งหมดนี่จะเป็นดาวของฉันนะ You're my star โอ้ยตอนแล้วเออดูเข้ากับเป็นเพลงของ
เนี่ย
นักร้องกับแฟนคลับ
สิ่งแฟนคลับ เออ
ได้อยู่นะ
ได้
เออได้อยู่นะอันนี้เพลงเหมือนแบบเราให้แฟนคลับก็ได้อยู่ ไม่ใช่เป็นเพลงแฟนคลับร้องให้ศิลปินได้อยู่ <laughs> ได้เลย อ่ะอย่าลืมไปฟังกันนะเพลง
You are my star
Star ดาว ดาวของฉันทำไมอะอะไร
อ้าวนึกว่าพี่ไม่เห็นชื่อเพลง
<laughs> เอาใหม่อย่าลืมไปฟังกันนะเพลง
ดาวของฉัน
ดาวของฉัน You're My Star ของปอนกับ phuwin
You are my star ผู้วิน
ไปฟังกันเยอะๆเลยเพลงเพราะมากเพลงดีเพลงจึ้ง MV กันน่ารัก
MV สีแบบ
แบบ
โทน อ่อน
เอาพาเทล
เออสีพาสเทลอ่ะ
พาเทล อวกาศไงมันมีความแบบดวงดาวกาแล็กซี่สวยสวยสวยอย่าลืมไปดูกันนะขอบคุณทุกคนที่ดู ไปกับเรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งบ๊ายบาย